กลับมาเจอเจอกันนะคะในช่วงเบรกสุดท้ายของรายการค่ะในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวคราวจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมนะคะอ่ะ ช่วงนี้มีความเคลื่อนไหวนะคะของ taqa Award นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับ taqa Award เนี่ยเราจะไปกันที่แอปพลิเคชันดีๆของ Pioneer ก่อนค่ะพี่ชีพค่ะเพราะว่า
ครับผม รับการเดินทางช่วงวันหยุด
ใช่ช่วงนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังเดินทางอยู่บางทีก็อยาก มี Navigator บอกทางสักนิดนึง
แล้วช่วงปีใหม่อีก
โอ้
ช่วงที่คนเดินทางท่องเที่ยวไปพักผ่อนกันแล้วรถก็เยอะอย่างเงี้ยก็
ไปเที่ยวเนี่ย ใช่ ค่ะ
มันช่วยได้เยอะนะมีเส้นทางนำทางที่ดี
ใช่ค่ะอ่ะ
ครับผม
ก็ไปดูเรื่องราวของแอปพลิเคชันดีๆนะคะโดย Pioneer ค่ะก็เปิดตัวแอปพลิเคชัน ais Guide and Go นะคะโดยการจับมือกับพันธมิตร เอ ไอ เอส และ จี ไอ เอส Soft นะคะ ถือเป็นนวัตกรรมการนำทางที่จะมาเปลี่ยนประสบการณ์การขับขี่รถยนต์ค่ะโดยจับมือกับผู้บริหารแล้วก็ดึงบริษัท จี ไอ เอส Soft จำกัดซึ่งเป็นผู้พัฒนาระบบนะคะมาร่วมพัฒนาแอปพลิเคชันให้ใช้งานร่วมกับทีวีติดรถยนต์ Pioneer อย่างสมบูรณ์แบบนะคะงานเปิดตัวก็มีขึ้นนะคะที่งาน Thailand International Motor Expo สองพันสิบสี่ Impact เมืองทองนะคะก็เปิดตัวไปในงานนี้นะคะ ความร่วมมือนี้นะคะก็บอกว่าก็ช่วยกันพัฒนานะคะเทคโนโลยีโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะโดยทำให้เครื่องเล่นมัลติมีเดียพร้อมจอทีวีติดรถยนต์จาก Pioneer ทุกรุ่นสามารถตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะคะก็มาร่วมพัฒนาร่วมกัน ก็คือเจ้าแอปพลิเคชันนี้ ais Guide and Go เนี่ยนะคะใช้ร่วมกับทีวีติดรถยนต์ได้เลยทีเดียวนะคะก็จะนำทางให้ข้อมูลได้โดยละเอียดเจาะลึกนะคะคัดสรรสถานที่เด็ดใกล้เคียงเลือกเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้ากับหน้าจอทีวีติดรถยนต์เช็คสภาพการจราจรนะคะมีโปรโมชั่นมีสิทธิพิเศษต่างๆนะคะก็จะโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอทีวีเลยล่ะเมื่อขับรถผ่านนะคะก็เป็นสิทธิที่ให้โดยเฉพาะสำหรับลูกค้า Pioneer นะคะในรูปแบบ Friendly User นะคะก็เชื่อมต่อง่ายๆค่ะแค่มีสาย ยู เอส บี ของสมาร์ทโฟนเส้นเดียวนะคะก็นำแอปพลิเคชันมาสั่งงานบนหน้าจอทีวีติดรถยนต์ของ Pioneer ได้เลยไม่ต้องผ่านอุปกรณ์เชื่อมต่ออื่นๆให้ยุ่งยากเลยนะคะ ก็เชื่อว่าผู้ที่ใช้เนี่ยน่าจะสะดวกสบายมากขึ้นนอกจากนี้แล้วมีการพัฒนาแอป Radio Mode ทู นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเอกสิทธิ์ของ Pioneer ก็จะทำให้จอทีวีติดรถยนต์ Pioneer เนี่ยดึงการทำงานของแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนมาใช้งานได้อย่างมีศักยภาพในการอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็ ก็บอกว่าเครื่องเล่นมัลติมีเดียพร้อมจอทีวีติดรถยนต์ที่สามารถรองรับการใช้งานแอป Navigation นี้ก็อยู่ในตระกูล เอ วี เอช นะคะ มี แปด รุ่นด้วยกัน ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
อืม ก็ถ้าซื้อ พวกนี้ก็แอปให้มาฟรีสำหรับลูกค้าที่ซื้อ
ใช่
อ่า
คือ คือมีเครื่องเสียง Pioneer ติดรถยนต์อยู่เนี่ย ก็โหลดแอปนี้มาใช้ได้เลย
ได้เลยอ๋อ
แล้วก็ดึง ดึงแอปที่มีอยู่ในมือถือตัวเองขึ้นไปอยู่ที่หน้าจอได้ด้วย
โอ้
แหม
สะดวกนะ
ใช่
ก็หมื่นสองหมื่นก็โอเคสำหรับเราไม่ใช่แค่แอปเราได้เครื่องเสียงได้จอได้พวกนี้ด้วยก็โอเคครับ
ด้วย ได้จอได้ความปลอดภัย ได้อะไรหลายๆอย่างนะคะ
ฮะ อืมเพราะบางทีคนก็จะใช้ระบบเอามาแปะ
น่าน่าสนใจ
<laughs> แปะหน้าจอเอ้ยหน้ากระจกใช่ไหม
เห็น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 
เราจะเป็นจี พี เอส เป็นระบบ จี พี เอส
เห็นเห็นเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแท่นอะ
อ่า อ่าแล้วก็เป็นตัวแปะดูดกระจกใช่ไหม
ยื่นออกมา แล้วก็ เออดูกระจกก็มีแล้วก็เป็นพยายามวางวาง
อ่า หรือไม่ก็ตั้งไว้
ตั้งตั้ง
อ่า ด้านหน้า
ใช้ระบบตั้งตั้งวางวางง่อยๆหน่อยบอกประมาณรถเลี้ยวก็ล้มแล้วก็ล่วงอ่ะ
ซึ่ง <laughs> อันนี้ขึ้นอยู่กับราคาแล้ว
คือเคย คือเคยเห็นไง
<laughs> เออ
ไม่ดูละคือแบบเคยเห็นไงเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นอยู่ในแบบเขาถ่ายรูปมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเออก็คงเป็นราคาแบบหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าประมาณนี้
เออ เออ ครับผม ตัวล็อกตัวอะไรอาจก็ตามสภาพหน่อย
ก็ตามสภาพราคา เลี้ยวรถคือมือถือนี่แพงนะ
<laughs> เออ
ราคาโทรศัพท์นี่เป็นหลักหลายหมื่นนะเออแต่ว่าไอ้ที่ติด
แล้วแล้วที่โทรศัพท์แพงๆนี่แล้วพอมันเราตีเราตีโค้งเดียวมันไปเนี่ย มือนี่ อุ้ย
เออ
ฮะ
แล้วรถก็เปรี้ยงอีก
โอ้อันตรายฮะ
accident ไม่ได้จะขายของให้เขานะแต่แค่จะบอกว่าเออถ้าถ้า
ไม่คือถ้าไม่ซื้ออันนี้ก็ซื้อไอ้อะไรที่มันดีๆหน่อยแล้วกันคือคือ <laughs> ให้มันปลอดภัยกับเราเราไม่บอกว่าให้จะต้องให้ซื้อ
ถ้าก็ หน่อย ให้มันปลอดภัยต่อชีวิตเรานิดนึง
Pioneer หรืออะไรเพียงแค่ว่าถ้าจะ
ค่ะ
ติดทั้งทีเนี่ยยังไงก็โหซื้อเนมาทั้งทีแล้วก็
ค่ะ
เอาตัวกริปตัวที่มันตัวติดเนี่ยให้มันดีๆหน่อย
อืม แต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้รถรถยนต์ถ้ามันเป็นรุ่นรุ่นดีๆเนี่ยบางทีเครื่องเสียงเขาก็จะมีมาให้จอก็จะมีมาให้
อ่าเขาเขาจะมีมาให้ อ่า รถหรูจะเห็นว่าเขาจะมีมาให้เลยรถระดับระดับเดี๋ยวนี้แปดเก้าแสนก็มีแล้วนะเดี๋ยวนี้เริ่มเออ
มันมีแล้วมีแล้วแบบกระแสก็มีดีๆแล้ว
ครับผม
อ่ะมากันที่ เรื่องที่อีกหนึ่งเรื่องที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมก็แล้วกันนะคะกับรางวัลดีๆนะคะซึ่งทางผู้จัดการเนี่ยแหละก็มอบให้ติดต่อกันนะคะสิบสามปีแล้วนะคะกับงาน taqa award นะคะ ก็ เป็นรางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมนะคะเผยผลสำรวจผู้ใช้รถจริงค่ะ
รวม หกพัน รายทั่วประเทศ
ใช่แล้วค่ะก็จะมีประกาศรางวัลขวัญใจมหาชนเก้าค่ายรถยนต์และหกผลิตภัณฑ์เกี่ยวเนื่องนะคะ
ฮะ
งานนี้นะคะ ปีนี้มีนายปราโมทวิทยาสุขผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมให้เกียรติเป็นประธานในพิธีประกาศรางวัลนะคะ จัดขึ้นที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะคะ
Quality Award สองพันสิบสี่
รางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยม หรือว่า taqa Award นะคะ ก็หลายคนถามว่าอ้าวให้เพื่ออะไร มีเพื่ออะไรนะคะ เป็นข้อมูลสำคัญค่ะที่ผ่านการสำรวจและศึกษา เพื่อให้ค่ายผู้ผลิตรถยนต์เข้าใจว่าในปัจจุบัน หรือว่าต่อไปในอนาคตผู้บริโภคเนี่ยต้องการองค์ประกอบอะไรบ้างในการตัดสินใจที่จะซื้อรถนะคะ และ TAQA ยังเป็นรางวัลที่ช่วยให้บริษัทรถยนต์และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่อง มีกำลังใจ พร้อมเป็นพลังในการพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปอีกด้วยนะคะ ปีนี้ค่ายรถชั้นนำที่คว้ารางวัลขวัญใจมหาชนนะคะ คือ Toyota Honda Isuzu Mazda Suzuki Chevrolet Ford Mercedes-Benz และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวเนื่องกับรถยนต์นะคะ ปตท Shell Bridgestone Lamina สาม เค Battery และ เอ พี Honda ถือเป็นการยืนยันคุณภาพจากผู้ใช้รถตัวจริง ส่วน taqa Award นะคะ วัดความพึงพอใจที่ครอบคลุมรอบด้านค่ะ ทั้งประสิทธิภาพของรถยนต์ คุณภาพบริการการขาย และก็หลังการขายตลอดจนภาพลักษณ์ของแบรนด์ รวมถึงการออกแบบที่ดึงดูดใจด้วย โดยทางด้านของ Toyota ค่ะ ครองใจผู้ใช้รถจากรางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมด้านคุณภาพแรกใช้ผลิตภัณฑ์ ทั้งรถยนต์นั่งปิกอัพ และก็ปิกอัพดัดแปลงอเนกประสงค์นะคะ ส่วน Honda ไม่น้อยหน้าค่ะ คว้ารางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมด้านภาพลักษณ์ดีเด่น ประเภทยี่ห้อที่น่าเชื่อถือ ซึ่งก็ถือเป็นรางวัลสำคัญมีผลต่อภาพลักษณ์ของบริษัทได้เป็นอย่างดี ส่วนรางวัลภาพลักษณ์ดีเด่นประเภทคุ้มค่าเงินค่ะอ่าถ้าคุ้มเงินเนี่ยเป็นของ Isuzu นะคะ ส่วน Mazda นี่ได้ภาพลักษณ์ดีเด่นประเภทสร้างสรรค์นวัตกรรม และประเภทแบบขับขี่สนุกเร้าใจในกลุ่มเออของทาง Mazda เขาก็จะมีแฟนของเขาอะนะคะ ก็จะได้เป็นนวัตกรรมแล้วก็ขับขี่สนุก
อืม
ส่วนทางด้านของ Mercedes-Benz นะคะ คว้ารางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยมด้านภาพลักษณ์ดีเด่น ประเภทเทคโนโลยีระดับสูง ส่วน บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ ได้รับรางวัลภาพลักษณ์ดีเด่นประเภทรูปลักษณ์ที่ดึงดูดใจนะคะอ่ะอันนี้คือรถยนต์
ครับผม
นะคะ รวมไปถึงรถกระบะด้วยของ Isuzu นะคะ ส่วนถ้าเป็นรางวัลธุรกิจยานยนต์ยอดนิยม ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องกับรถยนต์ในกลุ่มน้ำมันเชื้อเพลิง และสถานีบริการนะคะ อันนี้ตกเป็นของปตท.ส่วนเชลนั้นก็ได้รางวัลประเภทน้ำมันหล่อลื่นนะคะ รถจักรยานยนต์ เอ พี Honda ค่ะ ส่วนยางก็ Bridgestone นะคะ คว้าไปครองอีกสมัยหนึ่งแล้ว เช่นเดียวกับฟิล์มกรองแสง แล้วก็แบตเตอรี่รถยนต์ ลามิน่า แล้วก็ สาม เค ค่ะ ก็คว้ารางวัลไปนะคะ ตามลำดับนั่นเองค่ะ
อืม ก็ เป็นที่ ก็น่าจะคร่าวๆเพราะดูแล้วก็คือขวัญใจมหาชนจริงๆก็เป็นยี่ห้อหรือเป็นคนที่ค่อนข้างเลือก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะตรงนี้รางวัลที่สำรวจประชาชน รวม หกพัน คน เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องใช้งานจริงเป็นคนที่
ค่ะ
มีรถนั้นจริงๆถึงจะตอบแบบสอบถามได้ก็จะแล้วก็เขาจะมีแยกออกมาเป็นประเภทตามที่ว่ามาก็จะ
ค่ะ อาใช่ๆ ๆ ค่ะ เขาก็จะติ๊ก
ตอบ
ติ๊ก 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 ติ๊กกันมานะคะ
ใช่
โดยก็จะสอบถามมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทั้งสัมภาษณ์สดทั้งโทรศัพท์ด้วยนะ ซึ่งก็จะมีความแม่นยำเที่ยงตรงไร้ปัญหาเอ็นเอียงในทุกพื้นที่เนี่ยก็เข้าถึงหมดเลยนะคะ แบบสอบถามที่ได้รับการออกแบบง่ายต่อการให้ข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการประมวลผลวิเคราะห์ โดยใช้โมเดลที่ทันสมัยยอมรับในระดับสากลด้วยนะคะ คือไม่ได้แบบมามอบรางวัล
ก็ถือว่าเป็นรางวัล ในส่วนของจากผู้ใช้งานจริงๆก็ถึงเรียกว่ารางวัลขวัญใจมหาชน
ค่ะ ใช่ อืม
ครับผม
ก็
อืม
มีแบบสอบถามนะคะที่ครบเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม อ่า
อ่า ส่วนรายละเอียดของเนื้อรางวัลที่ดิฉันเห็นเห็นนี่ก็ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพรวมละค่ะ อย่างที่ดิฉันได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ
ครับผม อืม พูดถึงรางวัล มันมีอีก ประเภทหนึ่ง
ค่ะ
คือเป็นอันนี้ไม่ใช่รางวัลแต่เป็นมาตรฐานซึ่งได้สร้างขึ้นมาจริงมาตรฐานนี้นี่ มาเพื่อให้ประชาชนในการดูก็คือ Asian เอ็น แคป
อ่า
อ่าฮะ ก็คือถ้าใครสนใจว่ารถรุ่นไหนผ่านห้าดาวสี่ดาว
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ Asian เอ็น แคป
ค่ะ
ซึ่งจริงก็คือคล้ายๆกับพวก Euro เอ็น แคป ก็คือใช้มาตรฐานเดียวกันมาในการทำเพราะฉะนั้นก็ไปดูได้
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอเชียน เอ็น แคป ดอท โอ อาร์ จี
ค่ะ
ซึ่งเขาจะมีแสดงให้เห็นแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อในการทดสอบการชนการอะไรต่างๆอ่าเขาจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่า ก็จะมีภาพรวมโดยรวมให้เห็นเลยว่าอะไรยังไง
รุ่นนี้ได้กี่ดาวกี่คะแนนอะไร
ค่ะ ค่ะ
การชนของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นยังไงเด็กเป็นยังไงเขาจะมีดาวให้ดู
อ๋อ
อ่าเข้าไปดูได้เว็บไซต์ถ้าใครอยากสนใจอยากซื้อรถตัวไหนนะ
ค่ะ อ่า
มาเป็นข้อมูลประกอบตัดสินใจ
Asian เอ็น แคป
ครับผม
คือจะดูความปลอดภัย
ใช่ครับ
ถ้าชนแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ารถรุ่นนี้ชนด้านหน้าจะเป็นยังไงคือส่วนมาก
อ๋อ
Asian แคป เราเริ่มที่ตอนนี้คือชนด้านหน้า
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้า ยูโรเนี่ยเขาจะมีทั้งด้านหน้าด้านข้างแต่ปีปีปีต่อไปเนี่ย
ค่ะค่ะ
Asian แคป
ค่ะ
เนี่ยจะมีชนด้านข้างด้วยแต่ว่า Asian แคป
อืม
เขาใช้มาตรฐานนี้มาเสริมเหมือนกันก็คือด้านข้างเนี่ยเขาเอา
ค่ะ
รถที่ผ่านการชนที่ยุโรปเนี่ยเอามารวมในการคิดคะแนน
อื
ไม่ใช่ว่าไม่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 ทดสอบแล้วไม่ได้คิดนะเขาเอามาตรฐานของยุโรปในรุ่นนั้นน่ะที่ผ่านการทดสอบ
ม ค่ะ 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 ค่ะ
เอามาคิดคะแนนในของเอเชียน ครับแต่ว่าปีต่อไปเนี่ยจะทดสอบเองคือชนด้านข้างด้วย
อ๋อ อ่า งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้เลยนะคะ
ฮะ
รายละเอียดนะคะเว็บไซต์
อาจจะมีรุ่นนี้แหละกี่ดาวอะไรกี่ดาวอะไรนี้ครับ
อ่า หรือ search Google ก็ได้ค่ะ ง่ายๆเลย
ครับ
Asian เอ็น แคป นะคะ
ใช่
อย่างที่พี่ชีพบอกไปค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ กับ Motoring on Air วันนี้วันที่ เจ็ด วันเสาร์ก็เหลืออีก
ครับผม
สามวันที่ยังไปกันได้
อ่า <laughs> ใช่
สำหรับงาน Motor Expo
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธสี่วันถึงวันที่สิบ
ค่ะ เอาสี่วันถึงวันที่สิบ
วันที่สิบวันหยุดด้วยอ่า
ค่ะเอาวันนี้วันที่หก
อ่า
เออใช่วันนี้วันเสาร์วันที่หกพรุ่งนี้สี่วันที่เจ็ด
ครับ
นะคะอ่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ใครสนใจก็ยังไปกันได้นะคะถึงวันที่สิบธันวาคมนะคะวันพุธนะสำหรับ
ครับผม
Motor Expo ค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ